สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 พบพ้อกันมื้อนี้มีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขมีที่มา เลขผีบอก สามารถเนาะค่ะ add ID Line QR Code นี่แหละค่ะ QR Code Line สาวบ้านนา ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนเลยเด้อจ้าเด้อ การแบ่งปันตัวเลขก็เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเป็นตัวเลขเล่าฝันจากคนฝันแม่นๆ560จ้ะ เพิ่นมาเว้าให้สาวบานาฟังมาหาฮอดบ้านเลยพี่น้อง ฝากขอโทษ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คนงวดวังหันเลขหลุดเพิ่นว่า นี่ล่ะสาวบานาว่าซั่น ท่านว่าคนจอบหลายนี่ซะแม่นโลดว่าซั่นหลุดทันทีเลยเพิ่นว่า ผู้เฒ่าที่เพิ่นมาบอกว่าเลขออกตัวเก่าเด้อออกตัวเก่าเฮาบ่ฉลาดว่าซั่นว่า ออกตัวเก่าปีที่แล้ว ของงวดนี้ล่ะเพิ่นว่าย้อนหลังไปเบิ่ง28กับ67เต็มๆมึงบนถึงล่างเลยสาวบานาพะนะ ก็เลยว่าโอ้ยจักสิว่าจังใดล่ะเลขออกแล้วค่อยถึงบางอ้อจะแม่นเพิ่นปิดเพิ่นบังหลายว่าซั่นว่าว่าซั่นว่า อันนี้ก็เว้าสู่ฟังเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นฝันแม่นดอกแต่เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ย่าน FC แฟนช่อง ถามหา เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเลยฟ้าวมาเว้าให้สาวบานาฟัง จ้ะ ทุกครั้งเพิ่นจะมักฝันวันพระกับวันโกนแล้วก็ต่องวดเพิ่นจะฝันจังซี่ล่ะแล้วก็มื้อเลขออก จ้ะ เพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าผู้เก่านี่ล่ะ อันนี้คืนวันโกนเนาะเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าผู้เก่านี่ล่ะเสียงนี่เลยว่าซั่นว่า ผู้ชายรูปร่างใหญ่สูงดำตัวใหญ่สูงดำแต่บ่เห็นหน้าเบลอไปเบิดเลยแต่ว่าหูแต่ว่าใหญ่สูงดำ8 ศอก ว่าซั่นเป็นผู้เฒ่า เสียงผู้เฒ่า เพิ่นว่าเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่จังซี่แหมคือคล้ายๆว่าแบบ เพิ่นเนี่ยผู้ฝันแม่นๆ560เนี่ยเพิ่นมักสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแม่นบ่เฮ็ดกับพ่อกับแม่ดีบัดนี้ภูมิเจ้าที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่รักสมรักษาตั้งแต่ปุตตะปูนี่ ก็เลยสิมาเข้าฝันบอกให้เพิ่นมีโชคมีหมานพอได้ทำบุญแล้วก็ มีเงิน ให้ครอบครัวจังซี่แหมค่ะอยู่กินดีจังซี่แหม เพิ่นเลยก็มาบอก แต่ว่างวดนี้แปลกเพิ่นว่าจังซี่ผู้เฒ่าคนนั้นน่ะเพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือจังอั่น เอาบ่เป็นตัวเลขที่บอกออกตัวเก่านั่นน่ะคือเอาบ่เป็นเพิ่นว่าจั่งซี้ บุญคนเฮาน่ะบ่เท่ากันเด้อเพิ่นบอกจั่งซี้แหมค่ะคือแบบ บุญแต่ละคนบ่เท่ากันไปบอกคนแบบบางคนก็บุญบ่มีบางคนก็ บ่มีดวงจั่งซี้แหมมันก็เลยขัดกันหลายแนวหลายอย่างจั่งซี้แหม เพิ่นบอกจั่งซี้เดะบัดนี้อันผู้ฝันแม่นๆเพิ่นเลยว่าก็อยากแบ่งปันสำหรับผู้เพิ่น อยากมีดวงมีโชคกันผู้ใดบุญสัมพันธ์เพิ่นก็สิได้เองดอกจั่งซี้แหม แต่ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นมาบอกว่าดวงคนเราไม่เหมือนกัน บุญบ่คือกันเด้อผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ เพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะ บอกแค่นั้นล่ะเพิ่นก็ตื่นคลิปแรกเพิ่นฝันมื้อแรกนี่วันโกนบ่มีตัวเลข แต่ว่าฝันมื้อที่สองนี่มีตัวเลขเพิ่นว่าจั่งซี้คือคืนวันพระ คืนวันพระนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยว สถานที่แห่งหนึ่งที่บ่รู้จักอีกแล้วพี่น้อง บ่รู้อีกแล้วว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นหม้องใดแต่เพิ่นรู้ว่าเป็น แหล่งโบราณสถานที่โบราณ วัดโบราณวัดเก่าแก่ วัดแห่งนั้นเป็นวัดเก่าแก่เป็นสมัยโบราณแบบ คือแบบดึกดำบรรพ์คือขอมจั่งซี้แหมเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ ไปเที่ยวคนก็หลายหลายเป็นงานวัด คล้ายๆว่าสิแม่นว่ากฐินหรือผ้าป่าจั่งซี้แหมคนก็หลายพระก็สวดแต่โคบโคบอยู่ในโบสถ์ในวัดจั่งซี้แหมคนก็หลาย ทำบุญลงทานหลายเพิ่นก็ไปสถานที่นั้นเพิ่นบ่รู้จักไผเพิ่นว่า แต่ว่าตาเพิ่นไปแนมเห็นเลขที่วัด เพิ่นไปแนมเห็นเลขที่วัด แต่ว่าเลขมันมี4ตัวพี่น้อง เลขมันมี4ตัวเพิ่นเห็นแนมเป็นเหมือน อันเลขที่วัดแต่เป็นภาษาขอมเลขที่วัดนะ เพิ่นก็สะดุ้งตื่นเลยเพราะแต่เห็นเลขจั่งซั้นแล้ว สาวบ้านนาเอ้ยเลขตัวนั้น4ตัวนั้นติดตาเต็มตาคักว่าซั่น ติดตาเต็มตาคัก สาวบ้านนาก็เลยมีบ่แม่นสิได้เลขแล้วบ่ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นก็บ่อยากเว้าสู่ฟังดอกบางเที่ยความฝันก็สิเคลื่อนจั่งซี้แหมแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้แบ่งตัวเลขไปเลยแต่สาวบ้านนาให้เพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะก็เลยว่าแล้วแต่บุญสัมพันธ์เว้ามาโลดจ้าเพราะว่าบางคนเพิ่นก็อยากฟังความฝันจั่งซี้แหมเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังตามที่สาวบ้านนาเว้าให้ฟังนั่นล่ะ เนาะค่ะฟังให้จบเด้อพี่น้องค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ มาเลขไอ้ตัวเลขเลขที่วัด ที่เขียนเป็น ภาษาไทยแอราบิกแต่สมัยเก่านี่ล่ะเพิ่นว่า เป็นตัวเลข3124 3124 พี่น้อง โอ้ย เพิ่นว่าจังๆเลยสาวบ้านนา ลองไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อ มักตัวใดก็จัด เพิ่นบ่จับคู่ให้เด้อ ภายในเลข 4 ตัวนี่ เอาแต่ว่าดวงไผดวงมัน บุญไผบุญมัน เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นสิบ่จับให้ มักตัวใดก็จัด เพิ่นว่า แต่เพิ่นสิไปถือท้ายเลข 24 ไว้อยู่ ไปซื้อแล้วก็ลองสิมาเสี่ยงเบิ่งว่าจะฝันหยังบ่ จั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ตามที่ใจเพิ่นเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณฝันแม่นๆ 560 ฝัน 2 คืนติด ตัวเลข เลขที่วัด 3124 เพิ่นบอกให้ตัดเล่นนำจ้ะ เอาแต่บุญสัมพันธ์ กะบอกให้พี่น้องแฟนช่อง FC เนาะ เพิ่นบอกว่าให้เป็นแนวทาง ความฝันมีเข้ามีหลุด เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นฝันแม่น แต่เพิ่นแบ่งปัน เพราะว่าถ้าแม่นว่าเพิ่นฝันแล้วบ่มาเว้าสู่ฟัง สาวบ้านนาก็ต้องนำเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บอกแล้วว่าทุกครั้งถ้าเพิ่นฝันเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกเนาะค่ะ บ่ต้องตามก็ได้ เพราะว่าเพิ่นก็มาแบ่งปันอยู่แล้ว เพิ่นบ่ขี้ถี่ตัวเลขดอก แต่ว่าอยากให้ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ทำบุญนำเด้อ ทำบุญกับพ่อกับแม่กับหมากับแมว หรือกับวัดกับวาก็ได้เบิด สวดมนต์อยู่บ้านกรวดน้ำก็ได้บุญคือกัน บ่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้ ถ้าเฮาบ่มีทุน บ่มีเงิน เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้สวดมนต์อิติปิโสก็ได้ เก้าจบเนาะค่ะ อิติปิโสก็สวดบ่ยากดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้สวดคุมื้อให้มันเป็นกิจจลักษณะ ให้ติดนิสัย แล้วก็กรวดน้ำแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เทวดาปกปังคุ้มครองรักษาตัวของนั่น พร้อมเพิ่นสิได้พอมีแสงบุญ พอได้ซอยให้เปิดเงินเทวดาเนาะค่ะ ให้เฮามีโชคมีหมาน เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่าฝันของคนฝันแม่นๆ 560 จ้ะ คันมักก็ค่อยจัด ขัดก็เลื่อนผ่านเด้อ สาวบ้านนาก็ขอบบุญขอบคุณคนฝันแม่นๆ 560 เนาะค่ะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะ ยังนำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะ กะทั้ง FC พร้อมจ้ะ ผู้ใดที่ FC คนฝันแม่นๆ 560 กะนั่นล่ะค่ะ ติดตามกะให้โชคให้หมานนำกัน อย่าลืมนั่นล่ะค่ะ ตามที่เพิ่นบอก หมั่นทำบุญทุกวัน บาท 2 บาทกะเป็นบุญเบิด ให้อาหารหมาอาหารแมว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่กิน นั่นกะได้บุญคือกัน เพิ่นว่า เอาพี่น้อง ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ขอให้เฮงปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ